สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็จะชวนเพื่อนๆค่ะมาทำขนมโดนัทเคลือบน้ำตาลรับประทานด้วยกันนะคะ จากคลิปก่อนหน้าค่ะที่เราได้มีการทำโดนัทคลุกน้ำตาลไปนะคะเพื่อนอร่อยมากๆเลยค่ะ เด็กๆชอบรับประทานมากๆเลย ทานหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำเป็นแบบโดนัทเคลือบน้ำตาลนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นโดนัทนะคะที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องรอให้เย็นสนิทก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปเคลือบน้ำตาลนะคะ ซึ่งส่วนผสมนะคะที่เราจะใช้ทำน้ำตาลเคลือบหน้าโดนัทนะคะ ก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อันนี้เราใช้อยู่ที่ 250 กรัมค่ะ น้ำเปล่านะคะจำนวน 50 กรัม วันนี้นะคะเราจะใส่ผงโกโก้ไปด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อยให้กับโดนัทของเราค่ะ แล้วก็จะมีเม็ดสีนะคะ เพิ่มสีสันให้โดนัทของเราสวยงามนะคะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ที่เราจะทำน้ำตาลเคลือบหน้าโดนัทวันนี้นะคะเพื่อน การทำนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำของเรากันนะคะ ซึ่งขั้นตอนนะคะเราก็จะนำน้ำนะคะไปตั้งไฟนะคะ เทน้ำจำนวน 50 กรัมค่ะลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลไอซิ่งนะคะลงไปค่ะเพื่อน เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการคนนะคะ ให้น้ำตาลไอซิ่งละลายก่อนนะคะ บางทีก็จะจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ น้ำตาลไอซิ่งเราก็จะคนให้เขาแตกตัวแล้วก็ละลายก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราจึงจะนำผงโกโก้นะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้อะค่ะ อีก 20 กรัมนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนนะคะ ให้ผงโกโก้ของเรา ละลายนะคะ แล้วก็เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกับน้ำแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน ใช้ไฟไม่แรงนะคะสำหรับการทำน้ำตาลเคลือบหน้าโดนัทอะค่ะ เพราะถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ ก็จะทำให้น้ำตาลของเราไหม้นะคะ สำหรับหน้าโดนัทนะคะ สามารถที่จะทำได้หลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะเพื่อน อาจจะใช้เป็นนมผงนะคะ หรือว่าจะเป็น พวกสีผสมอาหารต่างๆนะคะ เข้ามามีส่วนผสมนะคะทำให้โดนัทของเรามีหลากสีสันค่ะ ระหว่างที่เราทำการเคี่ยวนะคะ น้ำตาลของเราเราก็จะทำการทดสอบนะคะ น้ำตาลของเราไปเป็นระยะนะคะ ให้ข้นหนืดสักนิดนึงค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ กวนไปเคี่ยวไปก็ดูไปนะคะ ถ้าใช้ได้แล้วก็ เราถึงจะนำโดนัทนะคะมาเคลือบ เนี่ยค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อน เราก็จะนำโดนัทของเรานะคะ มาจุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็เราก็จะใช้เม็ดสีนะคะเพื่อน โรยนะคะ ไปที่โดนัทของเรา ให้โดนัทของเรามีสีสันสวยงามนะคะ น่ารับประทานยิ่งขึ้นไปอีกอะค่ะ นี่นะคะ ชุบเสร็จแล้วก็นำมาโรยเลยนะคะเพื่อนให้เม็ดสีมันติดอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะรอให้น้ำตาลที่เคลือบหน้าโดนัทอยู่อะค่ะ เย็นตัวลงก่อนนะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนการทำโดนัทเคลือบน้ำตาลของเรานะคะเพื่อนๆ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญอร่อยสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เนี่ยค่ะ แค่จุ่มนะคะ แล้วก็นำเม็ดสีมาโรย แล้วก็รอให้น้ำตาลนะคะ เย็นตัวลง แค่นี้นะคะ ก็จะได้โดนัทนะคะ ที่แสนอร่อยแล้วค่ะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาโดนัทของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำตาลแห้งแล้วนะคะ น้ำตาลไอซิ่งแห้งแล้วก็จะตกผลึกแล้วก็เคลือบเกาะติดอยู่ที่โดนัทของเราค่ะ โดนัทเคลือบน้ำตาลของเรานะคะเพื่อนๆ น่ากินสุดๆไปเลยค่ะ สีสันก็สวยงามนะคะ เด็กๆชอบรับประทานมากๆเลยนะคะเพื่อนโดนัทเคลือบน้ำตาล สูตรนี้ confirm เลยค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย เนี่ยค่ะ โดนัทของเรา เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจวิธีการทำโดนัทนะคะ ก็ดูได้จากคลิปก่อนหน้าเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตแค่วิธีการทำน้ำตาลเคลือบหน้าโดนัทให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เติมกำลังใจให้กัน เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ